สวัสดีครับ วันนี้ช่วงเย็นๆวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็เป็นวันที่เราจะมารับนะครับเจ้าตัวเครื่อง iPhone กันนะครับใน สิบเจ็ด Series เนาะวันนี้ผมก็รับนะครับมา สอง เครื่อง สาม เครื่องนะครับ ก็มี สิบเจ็ด ธรรมดาเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นสีฟ้า ซึ่งเรา unbox ไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็สามารถไปดูกันได้นะครับตอนนี้ iPhone 17 Pro นะครับเพิ่งมาส่งผมเนาะซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเจ้าตัวสีเรียกว่าน้ำเงินเข้มนะครับหรือว่า Deep Blue นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกัน ซึ่งผมอนุญาตนะครับสรุปจุดเด่นสั้นๆของเจ้าตัว iPhone 17 Pro เครื่องนี้ให้ชมก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองครับจุดเด่นนะครับของเจ้าตัว iPhone 17 Pro เครื่องนี้นะครับหลักๆเลยคือตัวเนี้ยจะมีเจ้าตัวชิป เอ สิบเก้า Pro นะครับซึ่งมันก็จะแรงขึ้นนะครับกว่าเดิมมากๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือตัวเนี้ยมันจะมีเจ้าตัว Vapor Chamber ทำให้นะครับเวลาที่เราใช้งานยาวๆนะเครื่องนะครับมันก็จะเย็นกว่าเดิมโดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายวิดีโอหรือเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยตัวนี้เขาเคลมว่าดีขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในรีวิวกันนะครับว่าว่ามันดีขึ้นจริงหรือไม่ ตัวกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับทั้ง สาม ตัวเลยทั้งเจ้าตัว Ultra Wide Wide แล้วก็เจ้าตัว Telephoto นะครับรวมถึง Telephoto ตัวนี้นะครับก็สามารถซูมนะครับที่เขาเคลมว่า Optical นะครับไปถึง แปด เท่าเลยจริงมันไม่ได้ Optical เนาะแล้วก็ตัวจอนะครับเป็นจอ ProMotion เหมือนเดิมความสว่างเพิ่มนะครับจากเดิมเนาะเป็น สามพัน nit ครับแล้วก็เจ้าตัวกล้องหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัว สิบแปด ล้านพิกเซลพร้อมฟีเจอร์ Center Stage แล้วก็สามารถปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้นั่นเองครับก่อนที่จะไปแกะกล่องนะครับเจ้าตัว iPhone 17 Pro เครื่องนี้นะครับใครกำลังมองหาสายชาร์จหรือหัวชาร์จและ power bank นะครับวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์เนาะเช่นเจ้าตัว Adapter ตัวนี้ครับตัวนี้คือเจ้าตัว Cuktech นะครับ เอ สิบแปด ที นะครับก็เป็น Adapter สามสิบ วัตต์นะครับสามารถรองรับมาตรฐานนะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ ได้เนาะแล้วก็มีขนาดนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กมากๆ หรือว่าใครนะครับต้องการชาร์จเร็วกว่านั้นนะครับบวก iPhone 17 Pro นะครับมีการชาร์จเร็วขึ้นเนาะก็จะมีนะครับเจ้าตัว Cuktech เอ ดี หกห้าสาม ที นะครับตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์นะครับสามารถชาร์จ สาม อุปกรณ์นะครับได้พร้อมกันรองรับ iPhone 17 นะครับที่เป็น สี่สิบ วัตต์นะครับได้สบายๆเลยนั่นเอง หรือจะเป็นนะครับเจ้าตัวสายชาร์จไนลอนนะครับที่เป็นเจ้าตัวรองรับความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับก็แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็รองรับนะครับการใช้งานทั้ง MacBook นะครับ iPad หรือว่า iPhone นะครับได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว power bank นั่นเอง ตัวนี้คือ power bank นะครับตัว แอล พี บี สองร้อย เอ็น แอล นะครับมีสายชาร์จในตัวจ่ายไฟสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์รองรับการทำงานนะครับกับ iPhone สิบเจ็ด นะครับทุกรุ่นนะครับได้อย่างง่ายดายรวมถึงนะครับรองรับนะครับ ซี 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 นะครับสามารถเอาไปใช้นะครับที่ประเทศจีนได้สบายๆเลยนั่นเองครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู unbox นะครับเจ้าตัว iPhone 17 Pro วันนี้กันครับแกะกล่องนะครับ iPhone 17 เนาะสีเจ้าตัว Deep Blue เครื่องนี้นะครับก็เรามาเนาะตามสไตล์ Apple นะครับก็สามารถแกะนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายเลยก็คือดึงตรงเนี้ยออกมาฟึบนะครับแล้วก็ดึง สอง อันแล้วก็ออกมาตามสไตล์ Apple นะครับไม่มีหัวชาร์จให้นะครับฟึบนี่เฮ้ยสีสวยกว่าที่คิดนะครับซึ่งตัวเนี้ยวัสดุนะครับจะเป็นนะครับเจ้าตัวอลูมิเนียมนี่ประมาณนี้ เรามาดูของข้างในกล่องกันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับจริงๆก็คือไม่มีอะไรหรอกมีสายชาร์จนะครับที่เป็นสายถักเส้นหนึ่งแล้วก็มีนะครับเข็มเจ้มซิมมาให้นะครับตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับเป็น Action Button นะครับเพิ่มลดเสียงนะครับปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ Camera Control นะครับพอเราเปิดมาเราเปิดแบบไม่ค่อยมีเยอะใหญ่เท่าไหร่เลยอ่ะพอเราเปิดเข้ามานะครับฟึบซึ่งก่อนที่อ่ะเราจะไปกันเรามาดู ตัวเคส ซึ่งตัวเคสผมสั่งมาก่อนล่วงหน้านะครับ ก็อ่ะเรามาดูกันเคสเป็นสีดำจริงๆผมไม่ได้อยากได้สีน้ำเงินเท่าไหร่ผมอยากได้สีขาวเว้ยแต่กดไม่ทันก็เลยต้องซื้อสีน้ำเงินมานะครับ อันนี้เป็นเคสสีดำนะครับ ซึ่งปกติผมซื้อเคสที่เป็น Apple สีดำอยู่แล้วแหละอ่ะมา setting เครื่องกันนะครับฟึบผมปกติจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็เลือก country ของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเป็นเจ้าตัว Thailand Thailand อยู่ไหน Thailand อยู่ไหนนะครับ มันไกลมากเลย Thailand ขนาดตัวอักษรนะครับ ตัว sizing นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือเราสามารถตรงนี้นะครับ ใครที่ต้องการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ แบบเร็วที่สุด เราสามารถเสียบสายนะครับ อย่างผมใช้สายที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เลย เสียบกับ iPhone เครื่องเก่าไปเลยนะครับ เร็วที่สุด เวลาที่เราเสียบสายใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นมาบน iPhone เครื่องเก่าว่า set up เครื่องใหม่ไหม เราก็ set up ไปเลยนะครับ รวดเร็ว แล้วก็มาถ่ายโอนนะครับฟึบถ่ายฟึบถ้าใครไม่ได้โอนนะครับ เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะครับ ก็สามารถไปดูนะครับได้ที่คลิป iPhone สิบเจ็ด เนาะ กด Set up for me นะครับ ใส่รหัสโค้ดเครื่องเก่า แล้วก็เหมือนเจ้าตัว สิบเจ็ด Pro ตัวนี้นะครับ จะใส่เจ้าตัว True Tone อยู่ ให้เครื่องนะครับมัน activate สักครู่นะครับ อันนี้นะครับมันก็จะถามว่าเฮ้ยจะอัปเดตไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอัปเดตให้มันเป็นเฟิร์มแวร์เดียวกันอ่ะผมกดอัปเดตไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะถามว่าอัปเดตไหม แล้วเครื่องนี้ก็ถามว่า enjoy your new iPhone when you are come back get iPhone ready trade in นะครับ ก็เขาจะถามว่าเฮ้ยจะให้คนอื่นไหมให้ restore ไหมอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่นะครับ รอแป๊บหนึ่งให้ตัวเครื่องนี้มันอัปเดตเนาะ จริงๆก็คือใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับในการอัปเดตนะครับ นี่คือการดาวน์โหลดคือไฟล์มันไม่ได้ใหญ่หรอก แต่มันก็ต้องมีเวลานะครับในการดาวน์โหลด ตอนนี้นะครับก็อัปเดตนะครับตัวเครื่องเสร็จละ นะแล้วเราก็มากด Set up นะครับกันอีกรอบหนึ่งแบบนี้เลย ก็ Set up นะครับ Continue อีกรอบหนึ่ง ผมก็ไม่ใจเหมือนกันว่ามันจะให้ทำสองรอบทำไม แต่นั่นแหละครับก็ต้องทำนะครับ เขาให้เราทำอะไรเราก็ต้องเชื่อฟังเนาะ Set up นะครับ for me แล้วก็ใส่รหัสนะครับเครื่อง ตอนนี้นะครับก็มาใช้นะครับตัว Face ไอ ดี เนาะ Set up ตัว Face ไอ ดี นะครับกับเครื่องใหม่ปุ๊บ อ่ะ กดอีกรอบนะครับเป็น with mark เนาะปุ๊บแล้วก็เรามากดนะครับ transfer ข้อมูลจากเครื่องเก่านะครับ ซึ่งมันบอกว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็กดไปเลย อันเนี้ยผมพยายามทำให้มันเร็วที่สุดละ เพราะว่าเครื่องเก่าเครื่องเนี้ยเรา มีข้อมูลนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือประมาณห้าโมงสามนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสร็จกี่โมง agreement ต่างๆนะครับ ก็เราต้องรีบนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป test iPhone สิบเจ็ด กัน อันนี้เราก็เลือกเนาะว่าเรานะครับต้องการข้อมูลอะไรจากเครื่องเก่านะครับมาเครื่องใหม่บ้างของผมก็คือทั้งหมดเลย แล้วก็อัปเดตนะครับ ไม่ต้องการให้ดาวน์โหลดอย่างเดียวแล้วผมมีเจ้าตัว Suica ด้วยนะครับ บัตรของที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็สามารถ set up นะครับ แล้วก็ย้ายไปเครื่องใหม่ได้เลย adding to wallet นะครับ อันนี้ก็ set up ได้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ summary เท่าไหร่ ก็จะกด no นะครับ camera control yes yes นะครับ นี่คือแบบกดแบบเร็วๆเลยนะ อันนี้ใครอยากตั้งนะครับ ก็มากดเล่นกด setting ได้นะครับ emergency yes นะครับ estimate time เรามาดูกัน transfer นะครับ จาก iPhone สิบหก Pro นะครับ มา สิบเจ็ด Pro ด้วยสายนะครับของ Ugreen ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ เรามารอดูกันว่า estimate time จะเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่า พอเป็นสายแล้วว่า estimate time น่าอยู่ประมาณแบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ห้าโมงห้านาที เฮ้ย transfer ข้อมูล เก้า นาทีนะครับ สิบสอง นาที เรามาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่ ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่หรอก ยี่สิบเก้า นาทีละ ยี่สิบ นาที ยี่สิบเอ็ด นาที ก็นับตั้งแต่ตอนนี้นะกันนะครับ ก็คือประมาณห้าโมงห้านาทีนะครับมาดูกันว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าเฮ้ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เมื่อกี้ห้าโมงห้านาทีใช่ไหม ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบนะครับ ตีคร่าวๆยี่สิบบอกเหลือ ยี่สิบหก นาทีนะครับ ก็บวกเวลากันไป แต่ตอนนี้ก็คือเครื่องแบบเริ่มร้อนแล้วนะ ด้วยความเป็นอลูมิเนียมนะครับ อืม ประมาณนั้น เรามาดูว่า finally ร้อยประมาณ ร้อยแปดสิบ กิกนะครับ จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ transfer complete แล้วนะครับ เอ่อห้าโมงห้าสิบสองนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบเจ็ด นาที กับไฟล์ประมาณ สองร้อย กิกนะครับ แบบที่บอกไป ตอนนี้ก็ transfer ละน่าจะ restart นะครับนิดนึง ส่วนเครื่อง สิบหก Pro นะครับ มันก็จะขึ้นแล้วว่า เฮ้ย ให้เรา erase เครื่องเก่าไหมนะครับ ประมาณนี้ ก็รอแป๊บนึงนะครับ ให้มันบูตก่อน ระหว่างเครื่อง reboot นะครับ เรามาลองใส่นะครับ ตัวตัวเคสกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เคสแท้นะครับ กับเครื่องตัวสีน้ำเงิน ปุ๊บ ใส่แล้วได้ประมาณนี้นะครับก็ดูไม่แย่สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าดูดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลเอาไว้นะกันสำหรับคนที่จะซื้อเคสแท้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้น Restore นะครับ Complete ละ อันนี้นะครับก็ลืมนะครับ ต่ออีกรอบหนึ่งก็สามารถ transfer นะครับ เจ้าตัว eSIM นะครับมาได้เลย อันนี้นะครับก็สามารถกดนะครับ transfer เบอร์มาได้เลยเนาะว่าเออเบอร์ไหนนะครับเป็นตัว eSIM เนาะนี่นะครับเราก็กด transfer ได้เลยฟึบ confirm transfer ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ setting เมื่อกี้เหมือนไม่สำเร็จ เดี๋ยวรอไปอีกสักครั้งหนึ่ง อันนี้ introduce นะครับ iOS ยี่สิบเจ็ด นะครับ มานี้เราไป transfer กลับมา transfer นะครับเจ้าตัว SIM กันอ่ะเรามากดอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ transfer continue transfer กด transfer ครับ จริงๆต้องบอกอันเนี้ยด้วยความที่วันนี้คน transfer กันเยอะใช่ป่ะ อาจจะต้องหลายรอบนิดนึงนะครับ แต่ปกติมันทำได้แหละ เนี่ย transfer ละ ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับของเรา อย่างผมใช้ เอ ไอ เอส เนาะ นี่นะครับก็กดยอมรับนะครับเงื่อนไขถัดไป แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ทีนี้เครื่องเก่าอ่ะก็จะไม่สามารถใช้นะครับเจ้าตัวซิมได้ละ อันนี้เขาก็จะบอกนะว่าเฮ้ยรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ แค่นี้ก็รอ activate นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ละอ่ะแล้วก็อัปเดตนะครับฟลุปออกจบ connecting นะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เบอร์ผมนะครับก็ย้ายมานะครับในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือด้านของเจ้าตัวกล้องเนาะสเปคนะครับเจ้าตัวกล้องนะครับของ iPhone สิบเจ็ด Pro เครื่องนี้นะครับก็จะมีนะครับเจ้าตัวเลนส์ที่เป็นเจ้าตัวเลนส์ wide ยี่สิบสี่ มิลนะครับ สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสองแปด มี Ultra Wide สิบสาม มิลนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โน เอฟ สองจุดสอง นะครับแล้วก็ Telephoto นะครับหนึ่งร้อย มิล f สองจุดแปด นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ทั้ง Ultra Wide ทั้ง Tele นะครับอยู่ที่ หนึ่งส่วน สองจุดห้าห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ ร้อย มิล ซูมฟลุปก็สามารถซูมนะครับ เรามาดูกัน คือ basic อะมันได้ แปด แหละ แต่ถ้าซูมสูงสุดนะครับได้ สี่สิบ เท่าเลยทีเดียว ซึ่งปกติแล้วอะตัว iPhone นะครับที่เป็น สิบหก Pro นะครับที่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า เท่านะครับ ก็ได้ซูมนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะกว่านั่นเองครับ โดยสิ่งนะครับที่เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับให้มาเพิ่มเติมนะครับก็คือจะมีนะครับอย่างเจ้าตัวกล้องหน้า ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถปรับนะครับเป็นเจ้าตัวแนวตั้งแนวนอนได้เลย ซึ่งอันนี้นะครับก็สามารถใช้นะครับได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนั่นเองก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวครับ อันนี้นะครับก็ให้มาเทียบนะครับสีเนาะระหว่างเจ้าตัวสีดำนะครับปีที่แล้วเทียบประมาณนี้นะครับ ซึ่งคืออยากเทียบหลายเครื่องมากเลย เทียบกับ iPhone สิบหก นะครับ เทียบกับ iPhone สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้เราก็จริงๆก็คืออยากเทียบกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอ้ย เอส ยี่สิบห้า Ultra อีกเครื่องหนึ่งด้วยฟลุปนะครับ เออประมาณนี้นะครับ ก็เทียบสีให้ดูประมาณนี้ครับ ก็unbox กันไม่จบแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เครื่องนี้นะครับ สีน้ำเงินเข้มเนาะถามว่าตัวเครื่องโอเคไหมนะครับ ก็สวยกว่าที่ผมคิด แต่สีน้ำเงินก็ยังคงเป็นสีที่ผมไม่ชอบนะครับ ใครชอบคอมเมนต์กันมาหน่อย คือผมก็เสียดายแหละว่าเฮ้ยผมมาซื้อสีเงินหรือว่าสีขาวไม่ทันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไปปีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงได้เปลี่ยนแล้วนั่นแหละนะครับ พูดถึงราคากันบ้าง iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทสำหรับ สองร้อยสิบหก กิกนะครับ แล้วก็ข้ามไปนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็หนึ่ง เทราไบต์นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ ถ้าสนใจเนาะก็สามารถไปดูนะครับที่ตะกร้าของคลิปนี้นะครับ หรือว่าร้านต่างๆนะครับ ก็ไปดูกันได้หรือลิงก์ข้างใต้นี้เช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าถ้าถามผมมาเท่าที่ได้ลองก็ไม่ใช่ iPhone ที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้น ตัวเครื่องที่เป็นเอ่ออลูผมคิดว่าน่ากังวลพอสมควรในการเป็นรอยนะครับก็ต้องรอติดตามชมเนาะเดี๋ยวเครื่องนี้น่าจะใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันว่าเฮ้ยประสิทธิภาพจริงๆแล้วนะครับของ iPhone สิบเจ็ด Pro เครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนเร็วๆนี้ก็เจอกันนะครับรีวิว iPhone สิบเจ็ด เครื่องนี้นะครับติดตามชมกันได้ครับก็ฝากติดตามช่อง The Peak กันไปด้วยเนาะชอบคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak ผมด้วย ส่วนวันนี้ First ข้าวขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ